ก็อ่ะ ที่วิ่งมาก็มาจากแฟชั่นไอแลนด์นะครับ รถเนี่ยมาจากแฟชั่นไอแลนด์นะฮะ ส่วนด้านถนนนั่นก็คือหมู่บ้านหรูนะครับ นี่ก็คือ ถนนเลียบกาญจนาครับ วิ่งเส้นนอกนะครับเลียบกาญจนาเส้นนอกนะครับ แล้วก็ เส้นนั้นก็ไปนู่นแหละครับสระบุรีนะครับ ไปรังสิตนะฮะ ส่วนด้านหน้าเราก็เป็นถนนคูบอนนะครับ หรือ ไปวัดคูบอนนะฮะ วัดคูบอนไปด้านนี้นะครับ ไปด้านนี้นะฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมครับ ทางสะดวกสบายนะฮะหมู่บ้านกำลังขึ้นหลายหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้ผมเห็นขึ้นหมู่บ้านนะครับ ตั้งแต่เริ่ม วิ่งมานะฮะมี1 2 3 3 4อันนี้เป็นหมู่บ้านที่4ครับเป็นหมู่บ้านหรูนะครับที่4นะฮะ นี่เราก็จะเข้าซอยนี้เราไปครับ ซอยเนี่ยที่เราไปนะฮะ ประมาณ200 เมตรนะครับ200 เมตรนะครับ เข้าไปนะฮะ เข้าไปจนถึงว่าถึงที่ของเราครับอยู่ขวามือ ไปประมาณ 200 เมตรนะฮะ ถนนครับ12 เมตรครับถนนเนี่ย12 เมตรนะฮะ ท่านใดที่ สนใจที่แปลงเลียบกาญจนาก็โทรหาผมได้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ขอรายงานตัวครับ วันนี้พามาดูที่สวยๆแปลงสวยๆเลยครับ เหมาะมากนะครับที่จะทำ ทาวน์โฮมและก็แวร์เฮาส์หรือบ้านนะครับ บ้านอยู่อาศัยนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับบ้านหรูทั้งนั้นเลยที่ตรงนี้3 ไร่ 1 งาน 47 ตารางวาครับ3 ไร่ 1 งาน 47 ตารางวานะฮะ ก็ยาวไปนู่นนะครับ เดินไปประมาณที่ ก็ ลึกพอสมควรนะฮะลึกพอสมควรนะฮะ นี่ถนนนะ ถนนนะครับ12 เมตรนะครับ นี่ถนน12 เมตรนะฮะ นี่ซ้ายขวา ทางขวาก็เป็นหมู่บ้านหรูครับ นี่หมู่บ้านหรูครับ นะทำเรียบร้อยแล้วครับหมู่บ้านหรูเดี๋ยวก็จะเข้าอยู่ได้แล้วเนี่ย อีกไม่นานก็จะเสร็จนะครับ ก็นั่นก็คือ ถนนเลียบกาญจนาครับ ถนนเลียบกาญจนา ตรงไปนี้ก็ถนนคูบอนครับ เป็นถนนคูบอนวัดคูบอนนะฮะ ก็จะยูเทิร์นไปแฟชั่นไอแลนด์นะ ไปได้ครับนี่ ส่วน ที่ตรงนี้ก็มีเจ้าของแล้ว เนี่ยสองแปลงเนี่ยมีเจ้าของแล้วแปลงละ200 ตารางวา200 ตารางวานะฮะ มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ที่ของเราอยู่ตรงนี้ครับนี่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 อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ของเราครับ ยังไม่ได้ถมนะฮะ นู่น ยังไม่ได้ถมนะครับ ยาวไป เดี๋ยวผมจะเดินไปนะฮะถึงตรงไหนเอ่ยนะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ท้ายซอยนะครับ ท้ายนะครับนู่นนะครับ ไปถึงนะครับรถคันสุดท้ายเลยครับเพราะว่าเนื้อที่3 ไร่ 1 งาน47 ตารางวาครับตอนนี้นะฮะ ก็ทางซ้ายมือผมก็เป็นบ้าน เป็นบ้านหรูเรียบร้อยละทางเข้าด้านหน้าครับนี่ก็คือนะฮะ สถานที่นะฮะก่อสร้างครับ เนี่ยที่ ก็ลึกพอสมควรครับลึกพอสมควรอ่ะท่านใดที่สนใจจะซื้อไปพัฒนาเอา ถมดินเพิ่มแล้วแต่ท่านนะครับเนี่ยถมดินเพิ่มกันแล้วแต่ท่านนะครับที่ตรงนี้นะฮะ จะบอกว่าสวยจริงๆครับสวยจริงๆนะฮะ ด้านหลังที่ก็เป็นหมู่บ้าน บ้านหรูหมดเลยครับบ้านหรูหมดเลยซ้ายขวานะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยด้านที่นี่ก็มีผู้อยู่อาศัยตั้งแต่ต้นมาเลยฮะ ก็เป็นผู้เช่าครับเป็นผู้เช่านะเป็นผู้เช่า ผู้อยู่อาศัยเป็นผู้เช่านะครับ ที่ตรงนี้แล้วแต่ท่านนะครับท่านจะทำ warehouse หรือท่านจะทำ โฮมออฟฟิศนะฮะหรือจะทำบ้านที่อยู่อาศัย ได้หมดครับได้หมดครับอยู่ตรงนี้ ที่สวยๆครับ หรือท่านจะมาถมที่เพิ่มนิดเดียวครับประมาณ50 เซนครับ50 เซนก็ ท่านก็สามารถไปทำกำไรได้แล้วนะฮะที่ตรงนี้ นู่นครับก็ ปากซอยนะ ปากทางนะครับ เดี๋ยวผมไป ถ่ายทำหน้าปากทางดูอีกรอบนะครับ